สวัสดีค่ะ เรื่องที่ทางการจีนจะมอบเรือดำน้ำมือสองให้กับกองทัพเรือไทยสองลำเพื่อมาใช้ในการฝึกศึกษา ตอนนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่านับหนึ่งแล้วค่ะ ก็จากที่วาสนาได้รายงานไว้ในช่อง YouTube นะคะ ตั้งแต่ ที่ทางการจีนเนี่ยเสนอที่จะมอบเรือดำน้ำชั้นหมิงนะคะ Type ศูนย์สามห้า สองลำให้กับกองทัพเรือไทยนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนเปิดประเด็นคนแรกนะ แต่ปรากฏว่าได้มีการตรวจสอบกับทางกองทัพเรือแล้วนะ ดูเหมือนว่าทางกองทัพเรือเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจชั้นหมิงเท่าไหร่นะคะ ซึ่งชั้นหมิงเนี่ยก็เป็นชั้นเดียวหรือว่าคลาสเดียวกับที่ทางการจีนได้มอบให้กับกองทัพเรือเมียนมาไปก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นนะคะทางจีนนะคะก็ได้เพิ่มข้อเสนอนะคะคือจะให้เรือดำน้ำมือสองชั้นซ่งสองลำให้ทางกองทัพเรือไทยมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าสนใจหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้วาสนาได้รายงานไปในคลิปในช่อง YouTube ก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่านะคะเรือดำน้ำชั้นซ่งเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยของจีนเนี่ยเขาก็จะมีตั้งชื่อตามราชวงศ์นะคะราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์หยวนนะคะมันก็จะเรียงตามอายุเลยนะคะอันไหนหมิงเนี่ยก็จะเก่าหน่อยซ่งก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยหยวนก็จะใหม่กว่านะคะเพราะฉะนั้นทางจีนเนี่ยก็เสนอเรือดำน้ำชั้นซ่งนะคะมือสองให้กับกองทัพเรือไทยนะให้มาพิจารณานะคะเพราะว่าเรือดำน้ำแหมชั้นซ่งหรือว่าซ่งคลาสของจีนเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยนะคะเคยตกเป็นข่าวนะคือจู่ๆเนี่ยนะคะไปโผล่ใกล้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเลยนะอันนั้นก็เป็นข่าวมาอยู่นะคะนอกจากนั้นนะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่นะคะก็คือทางจีนเนี่ยได้เสนอขายเรือดำน้ำชั้นซ่งเนี่ยนะคะให้กับกองทัพเรือไทยมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เข้าตานะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยก็จะมองแต่เรือดำน้ำของยุโรปนะเราเคยพิจารณาคอกคุ้มของสวีเดนนะฮะแล้วก็เยอรมันมือสองคือจะมองแบบว่ามาตรฐานของยุโรปไงไม่ไม่สนใจเรือดำน้ำจีนเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีอะไรสมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นที่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มที่จะไว้วางใจนะฮะเรือดำน้ำจีนมากขึ้นค่ะ เหตุผลหนึ่งที่ทางการจีนจะมอบเรือดำน้ำมือสองให้กับกองทัพเรือไทยเนี่ยก็เป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและยาวนานนะคะโดยเฉพาะในระดับของราชวงศ์นะคะซึ่งกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะก็ทรงมีความใกล้ชิดกับทางจีนนะคะโดยเฉพาะพระองค์เนี่ยเสด็จไปเยือนจีนนะคะมากกว่า ห้าสิบ ครั้งนะคะแล้วก็ ล่าสุดทางการจีนเนี่ยได้กราบบังคมทูลเชิญนะคะเสด็จไปร่วมพิธีเปิดนะคะการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนะซึ่งเราก็ได้เห็นภาพข่าวที่น่าปลื้มปิติแล้วนะที่พระองค์ได้ช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างไทยกับจีนนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งอีกประการหนึ่งนะก็คือเรื่องของความสัมพันธ์นะระหว่างผู้นำทหารนะโดยเฉพาะบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและก่อนหน้านี้เนี่ยในยุครัฐบาลคสชเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะแล้วก็เคยนำผู้นำเหล่าทัพผบ.เหล่าทัพเนี่ยไปเยือนจีนด้วยตัวเองเลยนะแล้วก็อย่าลืมนะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญจนทำให้กองทัพเรือเนี่ยได้จัดซื้อเรือดำน้ำนะฮะสามลำนะเป็นแพ็กเกจสามลำ สามหมื่นหกพัน ล้านแต่ว่าครม.เนี่ยก็อนุมัติให้มีการจัดซื้อลำแรกไปแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะคะโครงการนี้นะคะก็จึงมีการติดต่อผ่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่แหละค่ะนะคะทางการจีนก็ได้เสนอปรึกษาหารือกับพลเอกประวิตรก่อนนะคะว่าจะมีความเป็นไปได้หรือว่าทางการไทยเนี่ยอยากที่จะได้ไหมนะเพราะฉะนั้นพลเอกประวิตรนะคะก็ต้องประสานกับทางกองทัพเรือนะว่ากองทัพเรือสนใจหรือไม่นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยบิ๊กเฒ่าพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยผู้บัญชาการทหารเรือนะคะก็ได้รับทราบ ข้อเสนอเหล่านี้ของทางการจีนแล้วนะคะก็ได้มีการตั้งคณะทำงานนะคะเพื่อที่จะพิจารณานะคะว่าคุ้มค่าหรือไม่ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยทั้งในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะการส่งกำลังบำรุงนะคะมีอะไรหรือไม่แล้วก็เขาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้หรือไม่เขาจะปรับปรุงสภาพให้หรือไม่เอามาแล้วจะใช้ได้กี่ปีคุ้มค่าหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรือดำน้ำมือสองนะเพราะฉะนั้นกองทัพเรือจึงยังไม่ผลีผลามนะที่จะตอบตกลงว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ถามว่ามีความสนใจไหมก็มีความสนใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพเรือก็รู้ดีว่าเรือดำน้ำลำแรกเนี่ยก็มีปัญหาอยู่นะคะเพราะว่าจนปัจจุบันนี่นะคะทาง ทางเยอรมันเนี่ยก็ยังไม่ยอมขายนะคะเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ให้กับจีนเลยนะคะอย่างที่วาสนาเคยรายงานไปแล้วนะคะว่านะ ทางเยอรมันเนี่ยนะคะเขาจะไม่ขายให้จีนนะคะถ้าจีนเอาไปต่อแล้วขายให้คนอื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเขาจะขายให้ก็ต่อเมื่อจีนต่อเรือดำน้ำแล้วเอาไว้ใช้เองแต่อันนี้เนี่ยเขาต่อแล้วก็ขายให้เราเพราะฉะนั้นจนปัจจุบันเนี่ยเยอรมันก็ยังไม่ยอม ขายเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ให้กับจีนเลยนะเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยก็พยายามนะก็มีการต่อรองกับทางกองทัพเรือไทยว่าขอเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ไหม อ่าเช่นใช้เครื่องยนต์ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม นะคะซึ่งก็ถือได้ว่า เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ มีชื่อเสียงนะฮะมีเรียกได้ว่าก็เป็นเครื่องยนต์ดีเลยนะแต่ว่าอย่างที่เคยรายงานไปนะว่าทางกองทัพเรือเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าต้องการเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะของเยอรมันเหมือนกันเนี่ยแหละแต่ว่าต้องการ เอ็ม ที ยู นะเพราะว่านะอย่างที่บอกนะว่าทหารเรือไทยที่เคยฝึกหลักสูตรเรือดำน้ำฝึกเป็น submariner เนี่ยก็จะคุ้นชินกับ ระบบของเยอรมันมากกว่านะเพราะฉะนั้นจีนก็ยังคงต้องพยายามต่อไปนะในการที่จะเจรจานะว่าจะสามารถ ทำให้เยอรมันเนี่ยยอมขายเครื่องยนต์ให้หรือเปล่านะอันนี้เนี่ยก็ไม่มีใครตอบได้นะว่าเขาจะเจรจาต่อรองอะไรกันอย่างไรแต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็เป็น ความรับผิดชอบของทางการจีนนะดังนั้นนะนี่ไงมันก็ถึงมาเรื่องของประเด็นเรือดำน้ำมือสองนี่แหละว่าในเมื่อทางจีนเนี่ยเขารู้ว่าอาจจะมีปัญหาก็คือเรือดำน้ำลำแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เสร็จตามกำหนดนะฮะคือแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะคะถ้า เยอรมันไม่ยอมขายเครื่อง เอ็ม ที ยู ให้แล้วไทยเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าจะต้องเอาเครื่อง เอ็ม ที ยู เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ จะได้ต่อเรือลำแรกสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะที่อู่ของอ่าที่เมืองอู่ฮั่นนะคะก็ต่อเรือดำน้ำเนี่ยได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเดี๋ยวนี้เขาต่อเป็นบล็อกบล็อกนะก็จะต่อจากหัวกับท้ายเนี่ยนะคะแล้วก็ค่อยๆต่อมาตรงกลางนะคะก็การต่อตัวเรือเนี่ยก็ทำไปนะไม่มีการหยุดไม่มีการชะลอนะคะเพื่อก็ต่อเรือให้เสร็จก่อนแล้วเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยค่อยว่ากันเพราะว่าตามกำหนดที่ทาง จีนเขาขอเลื่อนนะคะกับกองทัพเรือเนี่ยจาก เรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยก็คือจาก กันยายนสองห้าหกหกขอเลื่อนเป็นเมษายนสองห้าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องของปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ที่เยอรมันไม่ยอมขายให้เนี่ยก็อาจจะเลื่อนไปอีกนะอันนี้เนี่ยก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทางการจีนเขาถึงเสนอเรือดำน้ำมือสองให้กับเรานะเพื่อเอามาฝึกศึกษาใช้ไปพลางก่อนนะแก้ขัดไปก่อนฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตามแผนของกองทัพเรือเนี่ยในการจัดซื้อเรือดำน้ำลำแรกเนี่ยที่เซ็นสัญญาแล้วก็ต่อกันไปแล้วเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการฝึกกำลังพลที่จะเป็นกำพลกำลังพลประจำเรือดำน้ำนะซึ่งกองทัพเรือเนี่ยโดยกองเรือดำน้ำนะก็ได้มีการคัดเลือกกำลังพลไว้แล้วนะกว่าสี่สิบคนนะฮะสองลำนะฮะสำหรับสองลำคือสองชุดเนี่ยนะฮะเพื่อตอนนี้เนี่ยเขาก็ฝึกกันที่กองเรือดำน้ำที่สัตหีบอยู่นะฮะแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยก็จะไปฝึกที่จีนนะเพราะฉะนั้นถ้า กองทัพเรือรับข้อเสนอของทางจีนนะในการรับเรือดำน้ำมือสองชั้นซ่งสองลำ ที่จีนเขาเสนอให้มาเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าขั้นตอนนะก็คือทหารเรือเนี่ยพวก submariner เนี่ยก็จะไปฝึกที่เมืองจีนนะคะตามกำหนดนะคะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยจึงคาดการได้ว่าถ้าไทยตกลงใจที่จะยอมรับเรือดำน้ำมือสองชั้นซ่งนะคะภายในปีนี้เนี่ยนะคะ ปีหน้าเนี่ยก็จะเข้าขั้นตอนของการฝึกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คงจะภายในปีหกหกนะคะที่จะได้เรือดำน้ำชั้นซ่งมือสองเนี่ยมาใช้ก่อนนะคะมาประจำการมาสร้างความคุ้นเคยมาสร้างความคุ้นชินในระหว่างที่ก็รอลุ้นกันไปนะคะว่าเรือดำน้ำลำแรกเนี่ยจะได้หรือเปล่าส่วนเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามเนี่ยนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าก็ชะลอไปแล้วสามปีแล้วงบประมาณปีหกหกนี้นะคะทางกองทัพเรือเนี่ยก็เสนอที่จะไม่ของงบประมาณก็คือยอมชะลอตัวเองเป็นปีที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่า ลำที่สองลำที่สามเนี่ยจะได้เริ่มจัดซื้อเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังเนี่ยก็อยู่ที่เรือดำน้ำลำแรกว่าเยอรมันจะขายเครื่องให้ไหมกับอันที่สองก็คือเอาเรือดำน้ำชั้นซ่งมือสองเนี่ยมาวิ่งมาแล่นมาทำภารกิจมาฝึกศึกษาก่อนค่ะ แต่ทั้งหมดนี้นะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะว่ากองทัพเรือเนี่ยก็จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะต้องดูเรื่องของความคุ้มค่านะคะเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอายุการใช้งานนะคะว่าทางจีนเนี่ยเขาจะปรับปรุงสภาพมาให้ไหมเขาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้ไหมสามารถใช้การไปได้อีกกี่ปีนะคะแล้วอะไหล่มีให้หรือเปล่าจะเป็นอะไหล่ฟรีหรือว่าต้องซื้อจากเขานะแล้วมีงบประมาณหรือไม่นะคะโอ้โหเรียกได้ว่ารายละเอียดเยอะนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะบิ๊กเฒ่าพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยผู้บัญชาการทหารเรือนะก็เปิดเผยว่าได้รับการประสานอย่างไม่เป็นทางการมาระยะหนึ่งแล้วนะแต่ว่าต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบนะขอเวลากองทัพเรืออีกสักระยะหนึ่งนะในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้ค่ะ
ขณะที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรนะคะซึ่งวาสนาได้สอบถามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะแต่ตอบแค่เพียงสั้นๆว่าเออน่ะเออน่ะนะคะเมื่อถามว่าอยู่ระหว่างการประสานงานติดต่ออยู่ใช่ไหมพลเอกประวิตรก็บอกว่าเออน่ะเออน่ะแล้วถามว่าจะมีข่าวดีไหมพลเอกประวิตรตอบสั้นๆว่าเออนะคะก็เสมือนเป็นการยอมรับค่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้เราคงต้องให้เวลากองทัพเรือมากหน่อยนะในการพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียดรอบคอบและถี่ถ้วนนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องชีวิตของกำลังพลเลยนะฮะต้องดูเลยนะว่าความปลอดภัยเนี่ยนะฮะถ้าดำไปแล้วไม่โผล่นี่ต้องบอกว่าเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นต้องไปดูนะเรื่องของแบตเตอรี่นะเขาเปลี่ยนให้ใหม่หรือเปล่าอายุการใช้งานอีกเท่าไหร่นะเรื่องของงบประมาณที่จะต้องมาใช้เรื่องอะไหล่นะเรื่องของความคุ้มค่านะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยนะยิ่งกองทัพเรือเนี่ยนะก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณอยู่แล้วด้วยจนบิ๊กเฒ่าพลเรือเอกสมประสงค์เนี่ยจำเป็นต้องชะลอนะโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจีนลำจีนลำที่สองและลำที่สามออกไปก่อนนะในปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะเพราะฉะนั้นนะก็ต้องบริหารจัดการงบประมาณกันยากพอสมควรเลยนะคะดังนั้นนะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะกองทัพเรือจึงยังไม่มีแผนในการต่อเรือใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรือประเภทใดก็ตามนะคะหรือแม้แต่เรือฟริเกตสมรรถนะสูงจากเกาหลีใต้นะคะบิ๊กเฒ่าผบ.ทร.ก็บอกว่ายังไม่มีแผนในการที่จะจัดซื้อหรือว่าต่อเรือนะคะเพราะว่างบประมาณเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะทำโครงการใหญ่ๆได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรามารอดูกันนะคะว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเนี่ยกับบิ๊กเฒ่าพลเรือเอกสมประสงค์จะร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาโครงการเรือดำน้ำจีนนี้อย่างไรนะคะเพราะว่าลำที่สองกับลำที่สามเนี่ยนะคะก็ต้องชะลอการจะซื้อออกไปเป็นปีที่สี่เพราะว่าไม่มีงบประมาณนะคะส่วนเรือดำน้ำลำแรกนะคะที่กำลังต่ออยู่เนี่ยนะคะก็ยังเป็นเรือดำน้ำไร้เครื่องยนต์อยู่เพราะว่าเยอรมันก็ยังไม่ยอมขายให้จีนฮะแล้วถ้ามีปัญหาแบบนี้เนี่ยกองทัพเรือจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์ไหมนะไม่เอา เอ็ม ที ยู อ่าได้ไหมเอาเป็นเครื่อง เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ของเยอรมันเหมือนกันเนี่ยได้ไหมนะคะจะยอมหรือเปล่าอ่ะอันนี้ไว้รอดูกันนะคะว่านะคะถ้าเราไม่มีอะไรในมือเลยกับเรามีเรือดำน้ำมือสองแล้วก็อาจจะต้องเสี่ยงกันสักนิดนึงนี่นะคะจะยอมรับกันได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ต้องรอการพิจารณาศึกษาและการเจรจาของทางจีนแล้วก็ทางกองทัพเรือไทยค่ะ